กาแฟเดอะมงเนี่ยเริ่มต้นจากปี 2555 ครับ ตอนนั้นผมอยู่ กรุงเทพแล้วกลับมาบ้านนะครับ เราก็เลยมาหาทางออกว่าจะทำยังไงเพื่อให้พี่น้องบนดอยเนี่ยอยู่ร่วมกับป่าได้ยั่งยืนครับ ก็ตกผลึกไปที่เรื่อง การปลูกกาแฟเพื่อสร้างรายได้ให้ชุมชน แล้วก็ให้ ชาวบ้านช่วยดูแลต้นน้ำ น่านให้พวกเราครับ ก็เป็นจุดเริ่มต้นของการทำกาแฟ อันนี้เดอะมงเนี่ยเราก็จะแยกพวกสายพันธุ์พิเศษอย่างเกชาเซลีน่า Yellow Bourbon พวกนี้ครับ พวกสายพันธุ์ดั้งเดิมเราจะทำเป็น wash process ซะส่วนใหญ่เลย เพื่อให้คนกินเนี่ยเขาได้กินรสชาติความเป็นดั้งเดิมของสายพันธุ์กาแฟนั้นๆนะครับ เราก็เลยชูลงเรื่อง wash process เป็นหลัก เรื่อง fruity กับ floral นี่ถือว่าเป็นความโดดเด่นของมณีพฤกษ์ ในมุมมองของผมนะครับ กาแฟที่ผมทำมา ผมมองว่าเราอยากจะทำความธรรมดา ให้มันมีความพิเศษก็คือเรา คิดว่า พวกเกษตรปราณีตเกษตรแปรรูปมันเป็นทางออกของเกษตรกรไทย เพราะฉะนั้นเนี่ยอะไรที่เราตั้งใจทำและเราให้ความสำคัญกับมัน แน่นอนว่าเราทำด้วยความประณีตมันย่อมออกมาดีเสมอครับ แล้วก็เราคิดว่า กาแฟเนี่ยมันเป็นพืชที่อาหารสากลนะครับ ทุกคนก็มาคุยกันด้วยภาษากาแฟ แล้วเราคิดว่าเราอยากจะใช้กาแฟเป็นสื่อในการเสนอความเป็นไทยออกไป ก็ในมุมมองของผมกาแฟก็คือ ความสัมพันธ์ที่เชื่อมระหว่างผู้คนนะครับ ก็คิดว่า วิธีการที่เราอยู่ที่บ้านแล้วเรามีรายได้ที่เราขายกาแฟได้ แบบนี้ถือว่ามันเป็นความสุขที่หาไม่ได้แล้วครับ มันเป็นเรื่องที่น่าจะ happy ที่สุดที่เราได้อยู่กับครอบครัวเราได้อยู่กับชุมชนของเราเราได้ฟื้นฟูพื้นที่ ป่าเราได้สร้างไอดอลให้คนในชุมชนได้ตาม มันเป็นอะไรที่ คิดว่ามันดีไปกว่านี้ไม่มีแล้วครับ ไม่คิดว่าพันธุ์ไทยจะให้ความสำคัญกับ กาแฟ ของเกษตรกรแต่ละท่านขนาดนี้ครับเราก็ดีใจมากครับ แล้วก็คิดว่าวิธีการของพันธุ์ไทยเนี่ย มันจะทำให้ไม่ว่าคนไทยหรือคนต่างชาติได้รู้จักตัวตนของกาแฟไทยมากขึ้นนะครับผม ก็ดีใจมากครับ